Hello everyone กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับในคอร์ส Baby in the Series 2อาทิตย์สามอาทิตย์หรือหลายๆ EP ที่ผ่านมารู้สึกว่าจะหนักหน่วงเรื่องกมมามากๆเลยนะครับนักเรียนหลายคนอาจจะ เซ็งครับเซ็งก็ไม่เป็นไรครับมันเป็นการมาจริงแต่ว,ว่ามันเป็นอะไรที่มันพื้นฐาน้ะเรัต้องใช้ผมคิดว่ามันจริงจําเป็นจะต้องสอนแล้วก็เราจะเป็นจะต้องรู้เอาไว้นะครับเพื่อที่ว่าเราจะเอาตัวรอดได้เวลาเราเจอสถาน,นการณ์ที่เราต้องใช้าภาษาอังกฤษจริงนะครับโอเคยังไงซะ EP ต่อจา,จากนี้ไปนะครับผมก็จะมันจะไม่ค่อยเป็นการมาแล้วมันจะไปทาง vocabulary หรือว่าคาศัพท์ในาภาษาอังกฤษนั่นเองนะผมอาจจะน่าเบื่อนะสำหรับ พวกแบบมือเก่านะครับพวกแบบระดับเทพแล้วนะครแต่สําหรับเบสิกอย่างเราๆรานผมคือเรามาเรียนรู้ตัวนี้กันก่นกอนเนาะนในเรื่องของอคําศัพท์ในภาษาอังกฤษนะครับผมซึ่งในบทที่7นี้เดี๋ยวผมจะพูดถึงคําศัพท์ในเรื่องของตัวเลขกันก่อนหลายคนอาจจะอื อะไรมันจะสอนง่ายขนาดนั้นนคือมันต้อง,ง่ายแบบนี้แหละครับผมบางคนอาจจะรู้แต่บางคนเรื่องตัวเลขอาจจะเป็นมันหานิดนึงนะครับผมแต่ยงังไงซะอ่ะบทอาที่เนี้บทที่7เราจะเรียนรู้คําศัพท์ในเรื่องของตัวเลขภาษาอังกฤษเราเรียกคําว่าภาษาอังกฤษเราเรียกมันว่า numbers ก็ผมจะ introduce number ให้ทุกคนได้เรียนรู้กันไปก่อนหลังจากนั้นก็จะมีคำถามแบบสุัดเล็กน้อยให้เราได้ฝึกกันว่าตัวเลขนั้นตัวเลขนี้ในภาษาอังกฤษเราพูดกันว่ายังไงหรือเขียนว่ายังไงกันนะครับโอเคมาเรามาเริ่มกันเลยเ,เกิน 2- 3สารอบแล้วสำหรับ number ในภาษาอังกฤษก็เริ่มจากศูนย์นะครับศูนย์นะถ้าใครยังไม่รู้นะผมศย์ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า zero ZERO นะครับ zero แปลว่าศูนย์ง่ายมากนะครับแต่ว่าผมอันนี้เป็นสิ่งข้อสังเกตเล็กน้อยอบางครั้งบางทีถ้าหากเราเรียกศูนย์ในในตัวเลขที่มันอยู่ในเบอร์มือถือหรือเลขจํานวนเบอร์มือถือนั่นแหละเราจะไม่ได้เรียกว่าศ e r o อ์อาจจะเรียกได้นะแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็น O นนอ,นนอย่างเช่นไอดีหนึศอย่างเงี้ย one n i ไม่มี1 n น zero zero นะครับเพราะาอะไร มาตามความคิดเห็นส่วนตัวนะซีโรกับ O อะไรออกเสียงง่ายเอากันอะไรมันมันพูดง่ายเอากันส่วนตัวผมไงผมเป็นคนขี้เกียจเขาผม โอ้ oh, ออกเสียงแค่คำคำเดียวแต่ซีโรมันออกเสียงสองพยางยอะไรง่ายกว่าเราก็ใช้อันนั้นฉะนั้นเวลาเราพูดเบอร์หรือว่าตัวเลขมือถืออะไรประมาณเนี้เราจะพูดว่าโอแทนคำอะซีโซึ่งแปลว่า0เหมือนกันนะครับโอเคอ่ะคำศัพทต่อไป1ก็ต้องไปไ,ไม่ใช่สิศูน <laughs> ต่อไปก็ต้องเป็น1ใช่ไหมหนึ่เราเรียกว่า one o e one ทุกคนพยายามออกเสียงตามนะครับผมวัน one, one. แปลว่าหนึ่งแล้วสองหรอสองเราเรียกว่า two t t two แปลว่าสองนะครับผมสามเราออกเสียงว่า three three t h r e e three ขอโทษนะครับไอสองตัวเมื่อกี้ผม,มสะกดให้ว่าเนี่ย o n e นะครับผมส่วนสองเนี่ย t w ตแล้วก็ o ว่านะ ตอ,ตอนน้ตอนนี้เราก็อยู่ที่เลขที่สามแล้วผมนั่นก็คือ3เพราะว่า3เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าตัว th เนี่ยเวลาเราออกเสียงอะในภาษาไทยมันมีตัวเขียนกำกับไหมว่าจะต้องเป็นทอทงเป็นททหารเป็นเรเด็กมันออกเสียงเป็นตัวอะไรกันแน่บอกตามตรงเลยครับผมว่าในภาษาไทยเราไม่มีแพลนชนะนอะไรที่มันจะแทนตัว th ในภาษาอังกฤษได้ซึ่งิ h ที่ผมจะแนะนําให้นะผมไม่ต้องไปจาตัวสอนมันเลยแค่เราเข้าใจว่าตัว t s เราจะออกเสียงมันเมื่อไหร่นะครับผมเราจะต้องเอาลิ้นของเราเนี่ยมันอยู่ท่ามกลางระหว่างฟันข้างล่างกับฟันข้างบนของเราก่อนเสร็จแล้วเราก็พยายามออกเสียงเป็นตัวทอทหารนะครับผมหรือไม่บางครั้งก็ออกเป็นเสียงโดเด็กมันประมาณว่ามันเป็นลูกขึ้นหรือลูกขึ้นทหารกับโดเด็กครับผมมันก็เลยออกเป็นเสิร์ฟเสิร์ฟสวีสวีนั่นเองครับผมเอาประมาณนี้แล้วกันต่อไปเลขที่4ก็คือ Four ไม่ใช่สระโอนะฟังดีๆนะผมออกเสียงว่า Four ก็คือ for fun นอออ่างแล้วก็มีตัว r นิดนึงถ้าเป็นอเมริกันก็จะอวเวอหน่อยก็คือ Four อะต่อจาก4ก็จะเป็นเลข5ใช่ไหมครับอะผมจะกดให้อีกแล้ว <c oughs> เลข4เราออกเขียนว่า Four โอเคเลขที่5าครับผมเลข5เราออกเสียงว่า Five ก็คือส l i ไอ for fun แล้วก็มีต่อท้ายนิดนึงคือ five ภาษาอังกฤษเราสะกดได้ว่า f i v e five แปลว่าเลขที่5นาหรือว่าเลข5นั่นแหละโอเคอ่ะต่อจากเลข5ก็เป็นเลข6ก็คือ six อันนี้ขอเน้นย้ำนิดนึงนะครับว่ากะรุณาออกเสียงต่อท้ายทุก ครั้งที่เราพูดเลข6ในภาษาอังกฤษนะครับผมไม่งั้นมันจะแปลว่าป่วยนั่นก็คือ sick sick s, s, s i c k sick คำนี้แปลว่าป่วยแปลว่าปว่วยนะครับผมส่วนเลข6ภาษาอังกฤษเราสะกดว่า s i x x นี่ยินเสียงของตัว x ใช่ไหมครับผมฉะนั้นเวลาเราพูด s i x เนี่ยพูดเป็นคำเนี่ยเราต้องออกเสียงว่า six แปลว่าเลข6นะครับเอาไปเลข7ก็คือ7 7ป๊บ๊บป๊บปบบนึ่งขอเช็คก่อนไม่ได้เตรียมเลยแป๊บหนึ่งหนึ่งเอกเสียงว่า7แต่ผมอยากรู้ว่ามันเน้นคือภาษาอังกฤษนะครับผมมันจะมีถ้าหากมันมี2พยางนะมันจะมีเน้นเสียงใดเสียงหนึ่งให้มันให้มันดับสูงกว่า ให้มันแบบหนักแน่นกว่าไม่รู้จะพูดยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับผมอ่ะผมเปิดเช็คดูนะครับเขาออกเสียงตัวแรกให้มันหนักแน่นกว่าตัวที่สองซึ่งในภาษาอังกฤษอ่ะถ้าหากอันนี้ผมผมเข้าใจครับว่ามันเป็นอะไรที่มันจะแกมมาไม้หนึ่งแต่เป็นแกมมาที่เป็นประโยชน์มากๆนั่นก็คือเรื่องของตัวชวาตัวชวาคืออะไรตัวชวาคือเสียงที่มันออกเสียงเออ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 นะฮเออเออยังไงอย่งเช่นคำนี้แล้วกันคำว่า Person ซนนะ์อะเในภาษาอังกฤษที่แปลว่าคนอะ P E R S O N S O N นะครับ Person นะผมยังไงคือ Person แต่ภาษาอังกฤษนะผมมันเป็นอะไรที่น่ารักของภาษาอีกแล้วนะครับผมแ่นก็คือถ้าหากมันมีสองพยางมันจะต้องมีไม่ ตัวแรกกับตัวที่2อ่ะพยางค์แรกหรือพยางค์ที่2นะครับผมมันจะต้องมีการเน้นเสียงให้มันสูงกว่าอีกตัวหนึ่งซึ่งคําว่า person เนี่ยในภาษาอังกฤษเราจะเน้นตัวแรกฉะนั้นตัวที่ไม่ได้มีการเน้นจะออกเสียงเป็นตัวชวาตัวชวาคือตัวที่มันออกเสียงเป็นตัวเออเออตัวไม่ใช่พยางค์แรกนะผมพูดตัวสระของมันอ่ะจะเปลี่ยนจากสระนั้นๆกลายเป็นสระเออทันทีอย่างเช่นคำเนี้ย person ใช่ไหม person ใช่ไหม คำว่าซั่เป็นไม่หันากาศใช่ไหมเป็น,เป,นเป็นตัวไม่หันากาศแต่ว่าเราจะเปลี่ยนหันากาศเป็นสระเออแทนยังไงจาก person ภาษาอังกฤษสำเนียงภาษาอังกฤษเราจะพูดว่า person Person จากชั่นเป็นเันทันทีเลยกรณีเดียวกันนะผมกับคำว่า s e เ e n เราเอาเสียงว่า s e v e n ใช่ไหม สระ n สระ x สระ a อะไรก็แล้วแต่เราจะเปลี่ยนมันเป็นสระเอท,ทันทีก็เลยกลายเป็น seven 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 แปลว่าเลขเจ็ดนะครับผมโอเคเอาสะกดยังไงโอ๋รจริลิวสะกดให้อ่ะคำนี้สะกดด้วยตัว s e v แล้วก็ seven ก็คือ v e n seven นะครับแปลว่าเลข 7. เจ็ดอ่ะเลขแปดครับผมเลขแปดอันนี้ก็ง่ายครับผมออกเสียงว่า eight เอทออกเสียงว่าเอทอันนี้มันมีพยาคเดียวก็ไม่ต้องไปซีเรียสในเรื่องของอชวงชวาว่าอะไรช่ไหมไม่เกี่ยวข้องนะผมแต่อเอออ่างทหารเอทและมันสะกดคพราข้างที่จะจุกจิตนิดนึงับผมผมเข้าใจว่าชวงแรกๆที่ผมเริ่มเรียนภาษาอังกฤษผมก็งงว่าเฮ้ยทาไมมันไม่มีอ e ีแล้วก็ทีไปเลยง่ายดีเอทแต่มันดันเป็น E I g H T ซึ่ง มันจะเอาตัว i เอาตัว g เอาตัว h มาทำไมนี่ผมก็ไม่รู้ซึ่งแม่งไม่ออกเสียงเลยต่อไปเลขที่เก็คือ nine อันนี้สะกด n i n e แปลว่าเลขเกและเลขที่10บล่ะเลขที่10อันนี้ตรงตัวเลย t e n ก็คือ t e แปลว่าเลข10นั่นเองอันนี้ไม่ค่อยจะยากเนาะอะ ต่อไปก็คือเลขที่11นะผมสบก็คือ eleven แป๊บนึง,ต,งต้องขอเช็คนิดนดงในเรื่องของตัวชวายแล้วเพราะอะไรเพราะว่ามันเยอะกว่าหนึ่งพยางแล้วนะครับผมซึ่งถามว่ามันสำคัญไหมสำคัญนะครับผมเพราะว่าบางครั้งเราเน้นเสียงผิดที่เนี่ยความหมายเปลี่ยนทันทีนะครับ <c oughs> <c oughs> สำคัญสำคัญโอเคสำหรับคำว่า eleven <c oughs> นเน้นตัวที่สองครับผมก็เลยจะเป็น11 11ส่วนคำว่า s e v เหมือนคำว่า7แต่กี้นี่เลยจาก n ก็ไปเป็น n ไปเลยครับผมเวลาเราพูดคำว่า7 11นะครับผมจะรู้นะอ,ออกเสียงว่า seven e อังกฤษจ,จ๋าเลยนะครับผมแล้วไปเลขที่2ก็คือ12สะกดยังไงก็คือที่ W E L V E 12เลขที่12โอเคไม่มีอะไรที่เราจะต้องไปโฟกัสนะครับเลขต่อไปก็คือเลขที่13 13เราเสียงว่า13 <Huh? S 1> โอเคอันนี้2พายางแล้วผมขอเช็คแป๊บนคืออย่างนี้ครับคือบอกต,ตรงว่าเวลาที่ผมพูดภาษาอังกฤษทุกครั้งผมก็ไม่ได้แบบจำได้แม่นไปว่ามันควรจะ เน้นเสียงแรกก่อนเน้นเสียงหลังก่อนนะคือ common sense ในะระบมส่วนตัวถ้ามาสองพยางปุ๊บสองตัวผมจะคิดเลยว่ามันจะต้องเน้นเสียงตัวแรกมาก่อนเช่นคําว่า person นี่แค่รือว่าคําว่า seven คือสองพยางโดยส่วนมากนะครับผมไม่ใช่ทั้งหมดนะแต่ใช้ common sense เบก่อนส่วนถ้ามันมี3พยางส่วนใหญ่มันจะอยู่ตรงกลางผมอันนี้คือส่วนใหญ่นะแต่เพื่อการที่ว่าเราจะได้เรียนรู้ที่ถูกต้องจริงๆผมจริงจำเป็นจะต้องเช็คก่อนเพราะที่ว่า เราอย่างที่ผมบอกไปว่าเราจะได้เรียนรู้เลยมันถูกต้องจริงๆไม่ได้แบบว่าผมมั่วมาสอนนะคือระครมังต้องมีอินตำรากันบ้างนะครับโอเคสำหรับคำว่า13เนี่ยมันเน้นตัวที่2เห็นไหมที่ผมบอกว่าเมื่อกี้ว่า2ตัวก็จริงแต่ส่วนใหญ่แค่ส่วนใหญ่มันเน้นตัวแรกแต่มาครมันทีนทีมัเก็เน้นตัวที่2ซึ่งกรณีนี้คำว่าเลขที่13มเนี่ยมันเน้นตัวที่2ถามว่าทําไมเพราะว่า มันเล็ที่แต่คนบอกว่าไอ้นี่กวัวาสรซะแล้วไม่ใช่คือวันนี้ความหมายของมันอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ใช่ไหมว่าถ้าหากเราเน้นเสียงปิดที่เนี่ยความหมายเปลี่ยนทันทีเปลี่ยนยังไงอย่างเช่นในกรณีเนี้ย13ใช่ไหมเราออกเสียงว่า13เราเน้นคำว่า13ไม่ได้เน้นคำว่า,า sir คำว่า,า sir เนี่ยปกติเป็นสระเอ,อแบบยาวๆๆใช่ไหมกรณีเนี้ยสั้นทันทีเป็นสระเอ,อทันทีนะผมก็เลยเป็น sir ทีนะแต่ถ้าหากเราเน้นด้านหน้าล่ะเนนด้านหน้าปุ๊บนะครับผมความหมายมันจะเปลี่ยนมันจะไม่ใช่จุดสามมันจะเป็น30 30ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า30 30แปลว่า30 13แปลว่า13เห็นไหมครับผมโชว์บางครั้งมันสำคัญนะอย่างเช่นเราจะบอกว่า <c oughs> สมมติว่าเราอายุ13ข <c oughs> วบเราเป็นวัยรุ่น <c oughs> วัยรุ่นนะ13ขวบแต่เรา ไปบอกฝรั่งว่า I am 30เราตั้งใจจะบอกว่าผมเนะี่ยหนูเนี่ยอายุ13หนูได้อายุ13แต่ว่าเราไปบอกฝรั่งว่าหนูอายุ30เขาก็ฝรั่งอาจจะช็อกทันทีนะามว่าอุย้ยหน้าตาโคตรเด็กแต่ทำไมอายุแก่เป็นเท่าทาลกไนี้ยังไงครับก็อันนี้คือความสาคัญในการในเรื่องของชาวานะับผมฉะนั้น13เราเออกเสียงว่า13 13แต่ว่า13 สิก็เหมือนกันครับผมเราเน้นตรงทีนทีนชีนอะไรไอ้ชีนีนทีน,ทนซึ่งตรงนี้จำมาเลยครับว่าอะไรที่ลงท้ายด้วยทีเนี่ยตั้งแต่เลข13ยายันเลข19นะครับผม,มลงท้ายด้วยทีหมดใช่ไหมเราเน้นตรงคำว่าทีให้หมดเลยครับผมง่ายเนาะฉะนั้น14ก็จะเป็น f o r ไม่ใช่ f o r นะ f o r จาก f o r ก็เป็นสระเออแทน f o r t e ส่วน15ก็ไม่ใช่15นะ15มันมันเปลี่ยนเปลี่ยนมันเปลี่ยนเป็น fifth ครับผม f i f fifth 15, 15. 16. 16ก็เป็น16ปนกะติออกเสียงแบบนี้ใช่ไหมแต่อันนี้ก็เป็น t r i c อีกแล้วครับผมมันเป็น t r i c นะ ไอ่ีนี่ผมบอกว่าเป็นริกเนี่ยหมายความว่าอะไรหรือก็าตามที่มันมารูปแบบแบบเนี้ยถ้าหากเราไปเจออะไรใหม่ๆคำใหม่ๆที่มารูปแบบเหมือนกันน่ะแบบเดียวกันอ่ะมันจะมีลักษณะการออกเสียงหรือการเขียนหรือการก,าร,กระทําอะไรที่มันเหมือนกันซึ่งตรงนี้นะผม six เราจะออกเสียงว่า sixteen ใช่ไหมแต่เราควรออกเสียงว่า sixteen จากเธอทศฐารเป็นตอเต่าทันทีนะผมผมไม่ได้พูดคำหยาบนะคำว่าจ e เราผมพูดว่า16ไม่ได้หมายถึงอ่าเราจะนั้นเหรอมันไม่ได้หมายถึงเท้านะผมหมายถึงเลขที่ส6 16. 16ไอ้ตรงนี้ทริคมันคือถ้าหากตัว t ตัวเอมันไปอยู่หน้าตัวอักษรที่มันลงท้ายด้วยสอเสือมันจะออกตัวตัว t ตัวนั้นอ่ะมันจะไม่ออกเสียงเป็นตัวทรหารเลยมันจะออกเสียงเป็นตัวเต่าเต่าตันทีอย่างเช่นควาว่า ดาวครับผม S T A R ปกติเราจะต้องพูดว่าสตาราใช่ไหมทีเ <t> <A> นี่ยต้องต้องออกเสียงเป็นตัวทอรารใช่ไหมครับเสียงหาย้ยแบบนีงกะคือผมจะบอกว่าทีเนี่ยปกติต้องออกเสียงเป็นตัวทหารใช่ไหมครับก็คือ T A R ก็ต้องเป็นออกเสียงว่า A R แต่ว่า มันตามท้ายด้วยเสียงส่อเสือเสียงจะไม่ใช่ส่อเสือก็ได้เป็นซอโซก็หรืออะไรมาออกเสียงนะครับผมจามเรสเนี่ยถ้าหากมันตามท้ายเสียงเหล่านี้มันจะต้องออกเสียงเป็นตัวต่อต่าแทนตัวแทนตัวทอหานนะครับผมซึ่งคําว่าส Star ์เราก็ออกเสียงว่าสตาร์สตาร์ไม่ใช่สตาร์นะครับผมเหมือนกันกับคาว่าซิกซ์ออกเสียง ตัวเธอคำว่า t e e ก็ต้องเป็น16 16 16นะครับผมโอเค16จบต่อไป17ก็คือ7 e v e n ตรงนี้เราเน้นตรงคำว่า t e e เหมือนเดิมแปลว่า17 18ก็คือ18 18แปลว่า18นะครับผมเน้นคำว่า t e e ส่น9ก็คือ19 19 จบแล้ว19ส่วน20ก็คือ20แต่21ล่ะ21 22 22 3 4 5 6 7 8 9จนถึง10นี่ไม่ใช่20 10นะครับผม30ก็คือ30ซึ่งกรณีเดียวกันนะครับ้เราพูดว่า31มันก็เหมือนกับ21ครับผมเราแค่เอา1 2 3 4 5เนี่ย มาต่อข้างหลังมันได้เป็น3 1 3 2 3 3 3 4 3 5บลาบลาบลาไปเหมือนกัน40 50 60ก็คืออะไรเอ่ย40คือ40 50คือ50 60คือ60 70คือ70 80คือ80 90คือ90ส่วน100คือ100นะครับผมและ1,000ละ่ละเราออกเสียงว่า1,000 ส่วนหนึ่งหมื่นเราเรียกว่า10,000 1หนึ่งแสนอะ hundred thousand หนึ่งล้านอะ million โอเคจบที่หนึ่งล้านเนาะคือไปมากกว่านี้เดี๋ยวคลิปวิดีโอจะยาวแล้วนะโอ้อ่ะอันนี้เราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วสำหรับ Number ตัวเลข n u m b e r vocabulary ในภาษาอังกฤษว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมก็เข้าๆนะคร้คราๆมันเป็นเบสิกคือตอนนี้ก็อม,มันเยอะเนะาะวต่อไปก่อนจะจบคลิปเรามาทดสอบกันนิดนึงว่าเออเราได้เรียนรู้แล,แล้วเราจะจำได้ไหมเราพอจะรู้ไหมว่าเลขเนี้ยใน,นภาษาอังกฤษเราใช้คำว่าอะไรผมก็จะขึ้นตัวเลขขึ้นมาครับนะผมแล้วให้เราลอง ตอบดูว่าให้เวลา3วินะประมาณสัก3วิแล้วเราก็คิดแล้วกันหรือไม่ถ้าใครแบบเวลามันน้อยเกินไปก็สต็อปวิดีโอไว้ก่อนอย่าโกงนะสต็อปวิดีโอไว้ก่อนแล้วก็ตอบดูว่ามันคือเลขอะไร,แล,ละไรแล้วเขียนว่ายังไงนะครับผมแล้วก็พูดว่ายังไงด้วยตอบให้กับตัวเองโอเคถ้าพร้อมแล้วมามาเริ่มกันเลยอ่ะเลขนี้เลขนี้ก็คือเลข4ใช่ไหม สี่มนภาษาอังกฤษเราเสียงว่าอะไรโฟลหรือเปล่าไม่ใช่ไงฟอร์ฟ r ถ้าอเมริกานนิดนึงก็จะเน้นตัว R f o ์ฟอร์ฟอรมี R R โดดๆเข้ามานะผมอ่ะต่อไปคำนี้เลขนี้ภาษาไทยง่ายๆเราเป็นคนไทยนะออกเสียงว่าอะไรเอ่ย สิบสามาษาสามกิแเราออกเสียงว่า t h i r ใช่ปะไม่ใช่30 t h i r แปลว่า30นะส,สิออกเสียงว่า13 i r แปลว่า13สามกดยังไง t h i r t e e n t h i r นะผมชื่ว t h i เนนะี่ยมันสะกดว่า t h i r t y อันดับไปเลขนี้เลขหกใช่ไหมครับผมเอเลขหกนะครับใครไม่สต็อปวิดีโอนี้ต้องสต็อปนะถ้าไม่ดูนี่ต้องสต็อปนะครับผมถ้าไม่ไม่สต็อปนี่แช่งเราเล่นแล้วเราสต็อปวิดีโอนะอย่าขี้โกงนะครับผม <c oughs> ก็เลขหกชื่อในภาษาอังกฤษเราออกเสียงว่า sick sick ใช่เปล่า <c oughs> ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ออกเสียงผิดอีกแล้ว ออกเสียงว่า six ถ้าออกเสียงว่า sick แปลว่าป่วยนะผมเลข6ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า six นะครับผมโอเคสำคัญนะสำคัญนะในการออกเสียงนะครับนะผมการพูดเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันจะมาเป็นอันดับแรกเลาทีให้เราเจอผู้คนนะครับผมเราพูดถูกต้องเราก็เราก็สื่อสารกันรู้เรื่องนั่นเองงั้นโอเคสำหรับ คลิปการสอนนะครับสัป,ปดาห์นี้ในเรื่องของ vocabulary นในช่วงหลังๆนี้เดี๋ยวผมจะเน้นไปทางคำศัพท์กันก่อนนะคูพื้นฐานคำศัพท์กันก่อนไอ้คำศัพท์ที่เราต้องได้ใช้เนี่ยคำศัพท์พื้นฐานจะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับตัวเลขอย่างเงี้ยที่เราเรียนในอาทิตย์นี้นะครับทั้งต่ับไปก็จะเป็นคำศัพท์ในห้องเรียนหรือคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องสีเรื่องกับ animal เข้าของเครื่องใช้อะไรที่มันเป็น common use ที่ใช้บ่อยๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะเน้นคำศัพท์ก่อนหลังจากนั้นอาจจะเป็น เขาเรื่องของแกมมานิดนึงเป็นแกมมาที่ได้ใช้นะผมไม่เอาแกมมาลึกซึ้งเข้ามาแต่ผมคิดว่าอาจจะสอนอยู่นะเรื่องของแกมมาแต่จะเป็นแอดแวรก็เป็นอีกโปรเจกต์นึงนะกันอันนี้ค่อยว่ากันอีกทีก็ข่าวก็ประมาณนี้นี่คือสิ่งที่ผมแพลนไว้นะผมส่วนใครอยากจะให้ผมสอนในเรื่องอะไรเป็นปัญหาคาใจกับภาษาอังกฤษเอ้ยอันนั้นอันนี้มันใช้ยังไงมันมีหลักการใช้อันแบบไหนดีจะให้สอนให้มันใช้ข้ออะไรก็แล้วแต่กกับภาษาอังกฤษครับนะผมทุกคนสามารถ รีเควสเข้ามาได้โดยการทำยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอเลยอันไหนก็ได้เดี๋ยวมันจะเด้งปุ๊งปิ้งปุ๊งปิ้งมาหาผมเองมีปุ๊งปิ้งปุ๊งปิ้ง้วยจะเด้งเข้ามาเตือนผมแลวจะโอเคจะลิสต์รายการไว้ถ้าหากมันเออมันผมดูแล้วมันเป็นประโยชน์สำหรับผู้เรียนภาษาอังกฤษท่านอื่นด้วยก็อืมโอเคผมก็จะทำคลิปวิดีโอสอนขึ้นมาแต่ถ้าหากดูแล้วมัน อ๋อมันเป็นอะไรที่ไม่ถึงขั้นที่จะต้องมาทําคลิปวิดีโอสอนมันก็จะพูดให้คาปรึกษ,ษาเป็นการส่วนตัวไปเลยนะครับผมอะไรประมาณนี้แหละโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในอาทิตย์ต่อไปนะครับผมจะเป็นเรื่องราวภาษาอังกฤษเกี่ยวกับเรื่องอะไรเรื่องเกี่ยวกับคำศัพท์นั่นแหล,ละที่ผมบอกไปแต่ว่าจะเป็นคําศัพท์เกี่ยวกับเนื้อหาอะไรกันเดี๋ยวเรามาติดตามกันใน EP ที่8นะครับผมสาหรับ EP นี้เดี๋ยวอ่ะ๊ายบายแล้วลกันนะผม See you again next time แ,และสำหรับคนที่กำลังดูอยู่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามหรือปุ่มซับสไครป์ด้านล่างคลิปนี้นะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย